Gotta space it out.
เดี๋ยวตกลงคือมันไม่มีดาบใช่ไหม แล้วทำไมมันถือดาบวะ เหมือน พับจี แน่เลยอะ ต้องไปหาอาวุธในแมปแน่เลย โอ้โห แล้วเมื่อกี้เราไม่รู้เรื่องเลยนะ เอามือเปล่าๆซัดเขาตายได้คนหนึ่งก็ถือว่าโชคดีแล้ว นี่ใช่ไหม ต้องเก็บของ นี่ไงดาบ โอ้โห เล่นมาแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยเมื่อกี้ เออ อย่างนี้สิ <laughs> โอ้โห เอาตัวเปล่าๆไปบวกกับเขามาเมื่อกี้ โคตรโชคดีเลยฆ่าได้คนหนึ่ง โอ้ยนี่เราอยู่วงเลยอะ วงนอกๆ เราอยู่วงใกล้ๆวงเลย อะไรเป็นอะไรไม่รู้นะครับ เก็บมาก่อนนะครับ อะไรเนี่ย ของเต็มแล้วไง เข้าวงได้แล้ว ที่แน่ๆนี่พยายามอย่าเข้าใกล้ธนู เสียเปรียบจริงๆ มันไม่แรงอะแต่มันตอดเราทีละนิด คลิปแรกของเกมนี้อาจจะห่วยๆหน่อยนะครับ ต้องขอเวลาไปฝึกสักระยะหนึ่ง
Can't do that yet.
เฮ้ย เสียงใครวะ ไม่เหมือนเสียงคนอยู่แถวนี้เลยวะ นั่นไง จริงๆด้วย
Gotta space it out.
เฮ้ย เฮ้ย ตายซะเถอะ
Damn it!
เฮ้ย
I'm out.
สะใจไป รู้จักฟงวินเหรอ ฟงวินเนี่ย นี่อย่างวะฟันได้ไหม หูฟังดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะ นึกว่าจะใช้ได้เฉพาะเกม เอฟ พี เอส อีก จริงๆอ่ะ ได้ยินเสียงคนก็ได้ยินจริงๆเห็นจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงธนูใส่แล้ว
暗域即将蔓延。
Gotta space it out.
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ เอาเอาเหรอเอาเหรอเพื่อนอืมรู้จักฟงอวิ๋นไหมรู้จักฟงอวิ๋นไหม
Let the blood
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
以阴之力毁灭 一切。
Gotta space it out.
เอาเหรอหลอยเหรอรู้จักฟงฟงอวิ๋นไหม รู้จักไหม
Yeah!
เฮ้ยเฮ้ย โหมันมาเรื่อยๆเลยว่ะ
Gotta space it out.
หลอยเหรอกำลังเก็บของ
Gotta space it out.
หลอยเหรอ
Gotta space it out.
หลอยเหรอ หลอยเหรอหลอยหลอยฟงหวินเหรอฟงหวินกำลังเก็บของอยู่หลอยฟงหวินเหรอ
Nothing personal.
หลอยฟงหวินเหรอ โอ้โหหลอยฟงหวินเหรอ โอ้โห เฮ้ยทำไมเจอคนตรงนี้เยอะจังวะ รู้จักฟงหวินเหรอ <laughs> เฮ้ยมันว่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรง เฮ้ยเราอยู่นอกวงนี่ว่ะ
Gotta space it out.
หลอยฟงหวินเหรอ มาสิครับมามาสิมาสิมาสิ เอากับฟงหวินเหรอมาเลย
Nothing personal.
โอ้โห จะเอาเหรอจะเอากับฟงหวินเหรอ เติมเลือดก่อน ซ่อมก่อน เตรียมรับศึกหนัก หนทางยังอีกยาวไกลยิ่งนัก มันต้องมีคนแอบอยู่ตรงไหนสักที่นึงนะนะ
Chug, chug, chug!
มามามา มา ซุ่มเหรอ อัดมุมเลย รู้จักเทคเก้นไหม
A toast.
หืม
I mean your toast.
รู้จักเทคเก้นไหม
Ah, that's some good stuff.
เฮ้ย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 จากไหน จากไหน มาเลย มาเลย ไม่เคยหวั่น เจอดาบฟงหวินหน่อย
Can't shoot anything with this.
ตายซะ
Ah, that's some good stuff.
โอ้โห เหลือกี่คนวะเนี่ย เวลาเจอทีเจอทีเป็น กลุ่มเลยว่ะ
Nice and strong. Damn it! I'm out.
อ้าว no repair item แล้วว่ะ ทำไงสู้วะที่เนี่ย อ๋อ ต้องเก็บของ อ๋อ ต้องมีของซ่อม โอเค กูเล่นแบบไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยเนี่ย โอ้ ไปทางนู้น หืม เหมือนได้ยินเสียงคนด้านนอกนี้
Ah! Let the booze flow!
ทำอะไร ทำอะไร ได้ยินเสียงนะ หลอยเหรอ ทำไมต้องทำฟงหวินอย่างนี้ด้วย
Ah! <laughs>
โอเค วงบีบเข้ามาแล้ว
Yeah!
เข้าก็ได้วะ เฮ้ย อะไรวะ
Gotta space it out.
อือหือ หลอยเหรอ
Gotta space it out.
หลอยเหรอ
A toast.
เสียใจด้วยนะ น้อง
I mean your toast.
หลอย โอ้โห อันตรายเลย
Like that hangover never happened. Ooh, that hit the spot.
อันตรายมากนะครับ
直面即将到来的恐惧吧。
เฮ้ย เสียงใครวะ
Gotta space it out.
ตายซะเถอะ
Nothing personal.
<laughs>
在这无尽的痛苦中颤抖。
Nice and strong.
คืออะไรก็ไม่รู้นะ เก็บไปก่อน
Gotta space it out.
หลอยอีกแล้วเหรอ จะยิงจากข้างหลังตลอดเลย
Ha! Woo-hoo! Now that's a ride! Sha! Yeah! Ah! <laughs>
เฮ้ย อันนี้เราอยู่ในวงเหรอเนี่ย จะตายแล้วเนี่ย
Yeah!
โอ้โห วงเกมนี้เผาแรงที่หายเลย
Ooh, that hit the spot.
โอ้ย ตาย ตาย
Ah, that's some good stuff.
โอ้ เฮ้ย
Whoa, ah.
อุตส่าห์เล่นมาขนาดนี้แล้ว วงบีบจนตายเลย โอ้ ยังไงก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับ เกมนี้เกมใหม่นะ สนุกมากเลย ถ้าใครเข้ามาดูฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับผม จะได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดู สวัสดีครับ